บ่แล้วจักเที่ยดอกนี่ขอเงินยี่สิบบาทมาให้เพิ่น ให้ไปหยอดให้เพิ่นบ่แม่นให้ไปเอาของเพิ่นเอ้ย
พ่อใหญ่ฮีโน่ คันข้อยหายไปนี่ เจ้าสินำหาข้อยบ่
โอ้ยก็นำหาล่ะเนาะลูกเมียเจ้าของแหมสิไปปล่อยปละละเลยจั่งใดเนาะ
อืม ขอบคุณหลายหลายที่เห็นข้อยสำคัญอยู่หั้น
บ่เป็นหยังดอกคันข้อยบ่หาเจ้าข้อยสิเฮ็ดจั่งใดซั้นแนวเงินก็อยู่นำเจ้าเบิดแหม
เงินอยู่นำข้อยเบิด
เออ
ทำไมวันนี้คนไข้หน้าซีดจังเลยครับ
รู้สึกหมุนหมุนค่ะหมอ
บ้านหมุนใช่ไหม
หมุนเงินไม่ทันค่ะ
อ๋อ <laughs> เหมือนหมอเลย <laughs> นะมาม่าเยียวยาทุกสิ่ง เศรษฐกิจไม่ดีอืม
บ้านเฮาละมีโลงสีเดียว บ้านเฮามีโลงสีเดียวถึงสีข้าวเหนียวถึงสีข้าวเจ้า สีเขาละเพิ่นกะฟ้าวฟ้าวสีเขาเพิ่นกะฟ้าวฟ้าวนอนชิวมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสีสีเขาเพิ่นเอาเข้าน้ำสีเขาเพิ่นเอามาน้ำเพิ่นฉีดเงินนำเพิ่นบ่ได้สีฟรีบางเถื่อเพิ่นสีบ่ดี บางเถื่อเพิ่นสีบ่ดีย้อนเจะของลงสีเพิ่นขี้คานสี
คนจังหนึ่งก็คือ
มึงว่าให้มันเพราะๆให้กูเต้นได้ดึงไหม
อยากเต้นแม่นบ่
เออ
บ้านเฮาละมีโลงสีเดียวเด้อบ้านเฮาละมีโลงสีเดียวทั้งสีขาวเหนียวทั้งสีขาวเจ้าสีขาวละเพิ่นกะเฝ้าเฝ้าสีขาวละเพิ่นกะเฝ้าเฝ้ามันยาวเพิ่นเลยต่อสีสีขาวเพิ่นเอาห้ำขาวน้ำเด้อสีขาวต้องมาห้ำมาน้ำคิดเงินน้ำบ่ได้สีฟรีบางเทื่อเพิ่นสีนี้ดิบางเทื่อเพิ่นสีบ่ดีก็จะของลงสีเพิ่นขี้คร้านสีสีขาวสีขาวสีขาวไว้สีขาวสีขาวสีขาวไว้สีขาวสีขาวสีขาวไว้เสีย